ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ยันมาร์ สี่สิบห้า แรงนะครับ คันนี้เป็นรถปี ห้าสาม นะครับ รถคันนี้มาพร้อมใบดันดินหน้านะครับ แล้วก็ผานหลัง เป็นผานห้านะครับ พร้อมคาดนะครับผม ดูเครื่องครับ เครื่องแห้งเลยนะครับ รถคันนี้ ดูยางดูล้อนะครับ คันนี้ดัดแปลงเป็นกองแห้งนะครับ นี่ดิบเถื่อนเลยครับ ยันมาสี่สิบห้าแรง เครื่องแห้งกิ๊บเลยนะครับ ดูครับ เครื่องแห้งนะครับ ใบมีดไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ใบเดิมๆหลังคาสวยๆนะครับ เรามาดูชั่วโมงการใช้งานนะครับ นี่ครับ เลขไมล์เราไม่ได้กอนะครับ เดิมๆนะครับ ตามฟังเสียงดูนะครับไฮดรอลิกใช้งานเร็วดีนะครับ ปกตินี้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ราคา สองแสน ปลายๆนะครับ กับรถการใช้งานกลางๆนะครับ พร้อมผ่านหน้าผ่านหลังพร้อมใช้งานนะครับผม ราคานี้คุ้มสุดๆครับ ขอบคุณครับ